ลุกครับ เอากินเขาครับผม
ขอบคุณมากครับ
ลุกครับลุกโดนวะ อุ้ยโดนโดนโดน อุ้ยได้นอกกินแล้วได้นอกกินแล้วได้นอกปิ้งแล้ว เรียบร้อยครับผม ปลาดุกครับปลาดุกหน้าครับแจ้ว เรียบร้อย ช่อน สวย เดี๋ยวย่างปลาดุก กบแล้วก็ปลาช่อนนะครับห่อฟอยเนาะ รอนาวิทย์กับ นาสุธานะครับผม แซ่บครับ สวัสดีครับผมนะครับผมสวัสดีทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของ อยู่กินอินดี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ผมก็พาออกมา หาปูหาปลากินเหมือนเดิมนะครับผมกินข้าวปลากันครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผม ที่นี่ผมก็ออกมาก่อนเนาะผมออกมาตั้งแต่ช่วงประมาณตี 3กว่าๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่นี่ระหว่างทางผมได้กบตัวนึงนะครับแล้วก็ปลาดุกตัวนึงกับปลาช่อนตัวนึงเด้อนะครับแล้วก็ กำลังย่างนะครับย่างล่อนาสุธากับนาวิทย์นะครับผมมื้อนี้ก็มีนัดกับนาสุธากับนาวิทย์กับนาวันเนาะมื้อนี้มีเสริมทัพคือนาวันเนาะ นะครับไม้เก่าไม้เดิมเท่านี้แหละครับผมหลังราชภัฏเนาะนะครับผม มาลุ้นมาเป็นกำลังใจกันครับว่ามื้อนี้ผมจะมานบ่นะครับกับทีมงานเนาะ นะครับ ผมกะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมครับผมกดติดตามไว้นะครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของนักเป็นหมัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วผมขอบคุณหลายๆขออยู่ตรงนี้ปุ่มข้องครับผมไป นะครับตอนนี้ก็ย่างปลารอนวิทย์กันสุธาก่อนครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาจากโมงเนาะเพราะท่านได้โทรถามกันอยู่นะครับ คือเอานัดกันไว้ว่าอยู่สะพานนี้เนาะนะครับสะพานที่นาสุธาได้ไปยีสกไงนี่แหละครับ แต่ว่าน้ำโคตรใสเลยพี่น้องใสแห้งเลยทีนี้ น้ำใสแห้งครับ ผ่านบ่นาสุธามาแล้วครับผม หนุนนาสุธามาแล้ว โอ้ถึงแล้วนาสุธาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเค นี่นาสุธามาแล้วครับผมเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวค่อยออกล่าเนาะแต่ว่าสภาพไหม สภาพไม้ดีด้วยนะมื้อนี่ครับ
แบบโคโลเลยอ่ะ
อุ้ยหนาเบิ้ง อุ้ยไปได้ครับพี่น้อง
ปลาหมกปลาหมก
ปลาหมก
ปลาดุกปลาคอกบอุ้ยสุดยอด
โอ้หอมหอม
หอมหอม
เป็นสูตรที่
สุดนักแว่นมั่ว
<laughs> สูตรแซ่บเฉย
เอาหน้าแบงมากแบงแน่มากปูกระยาแค่นี้
หัวไปเลย นี่ โอ้สุกความ เอา
ตีนกบจังไหนบ้า
กินกบอ่ะเอา โอ้ฮ้อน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  โอ้ยเอา
เอา
แซ่บๆโซ่ๆกันมาเด้อให้ได้ปูได้ปลา
ปลาดุก
เอาหน้าเบี้ยหน้าน้ำตัวเอาหัวไปเลยนะหัวไปเลย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หัวใหญ่หัวใหญ่ใหญ่ บัดทีนี้โอ้โหนอนโอ้สุกทั่วถึงความ แก้ว เอา
ปูกระยาเด้อ
ให้ปูให้ย่าก่อนครับให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเฮาจังกินบัดทีนี้ โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเบิ่งดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ แก้วเลย น้ำงามหมายงามครับ แต่ว่าป่าสีงามบ่เตรียมสีงามบ่ <laughs> เป็นเตรียมสีงามบ่ห่วงไปน้ำป่าเลย
นั่นแหละนั่งนี่ดีแล้ว
เอากินเขาครับผม
มา
ลุย
ครับผมจวด
ลุยลุยลุยกันมาสุท่าส่วนนาวิทย์กับไอ้ นาวันเดี๋ยวตามมาที่หลังเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อน โอ้นี่ครับ คักๆเลยเอานะครับกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วครับ
ไปลุยพี่น้อง
ลุย
ไป
เข้าไม้ครับ
ไม้เข้าไม้
ประจำการ
โอ้ยนาวันมาแล้วครับนู่นนาวันนาวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับนภัส
<laughs>
โอเควันนี้
พอดีมีอะไรมาให้นาวันครับ นี่
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่แกงน้ำมันมัวครับผม
ครับผม
นี่ เป็นของขวัญเนาะ
ครับผม
ที่ เก็บกล้องมาคืนผมเนาะถือว่าเป็นน้ำใจเนาะตอบแทน <laughs> อ่ะมาลุยด้วยไม้ด้วยกัน
ครับผม
วันนี้จะหมานไหมแต่ว่า ปลายังไม่เจอเนาะตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่ ตัวนี้ทำไรนิ่ง โอ้ตัวทำนี้ ใส่ปลาเข็มครับหลายหลาย เป็นกองทัพ อ๋อนี่ใส่ปลาเข็มครับผม <laughs> ปลาเข้มเอาปลาเข้มนี่ละเฮ้ามือนี่ ปลายังไม่ได้กินหรอก ใส่กำลังกินนี่หว่า ดูนี่นะมันเล็กจังวะเอ้ยบานเลย โอ้ นี่มัน อย่างนี้มัน มาจากไหนวะ คือ มานี่ เฮ้ย อย่าไปพันมานี่ มา <laughs> ตัวนี้สวยเลย แจ๋ว เยอะมากครับเต็มตัว ตัวไม่โต ลองยิงสุ่มไปดู มันดำๆ เอาโดนเฉย อู้ตัวใหญ่เว้ย โอ้ตัวเล็ก ยิงสุ่มๆไปเห็นแต่ดำๆ โอ้โดนหาง <laughs> โอ้ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนละ แจ๋ว เนี่ย โอ้ใส่สวยตัวนี้โดนหาง โอเค เรียบร้อยครับนก โอ้ฟูนี่ใหญ่ แก้ว ใส่กำลังกินใส่งามๆเลย บ่หน่อยบ่ใหญ่ ปลาอะไรวะนะปลาช่อนโอ้โหปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย
ปลาอะไร
ปลาช่อนครับตัวใหญ่มากเลย
ใช่ผมบอกว่าตัวนี้ใหญ่ ทำไมไม่ยิงเลย
ไม่อยากยิงมันครับ เนี่ยมาดูดิใหญ่มากเลย เท่านี่แหละประมาณนี้แหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไซส์นั่นแหละเพราะว่าอาเขาช็อตอยู่
นั่นน่ะ สองตัวเลย
ใส่ขึ้นมาเลย
มีลูกหรือเปล่า
ใส่เลย
ไม่เอาดีกว่า
ใส่ขึ้นมาเดี๋ยวผมซื้อต่อ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา ใหญ่จริงๆมันไม่กลัวคนด้วยนะ
เนี่ยยิงใส่ขึ้นมาเลยผมซื้อต่อ
เนี่ยมาดูดิ
เดี๋ยวเผากินเลยนะ เพราะลำพังให้ไปทำเองก็มีปัญญา
เหมือนมันจะมีลูกนะ โอ้ใหญ่ <laughs> ใหญ่มากเลย นั่นน่ะ
เขาบอกว่าตาเปล่าก็น่าจะเห็น
นู่นอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมนั่นตัวอันดำๆน่ะสองตัวน่ะ เห็นไหมตรงใต้หญ้าน่ะ
นั่นต้องแว่น
น่ะดำๆนั่นแหละสองตัวเลยตัวเท่าขาเนี่ย
มองก่อน
<laughs> น่าจะเท่าขวดเบียร์ได้มั้ง
แว่นเนี่ยจำเป็นต้องเป็นแว่นตัวนี้ไหม
ครับแว่นตัดแสง
จำเป็นใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าฝูงมันนินไปไหนแล้ว
ถ้าไม่ใส่แว่นนี่หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ ลอยมานำกลนหมู อ๋อเป็นว่าตัวนี้ตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องนะครับ เอาแค่นี้พ่อได้กินได้ยาเข้า เอาพ่อแค่ได้กินได้ยาครับ ต้องเอาไปไล่นี่ โอ้แต่ใส่งามๆเลยครับเนี่ย สัมฟ้ามือโอ้ตัวอ้วนดีดีครับแก้วอุ่นหลายหลายพี่น้องเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ <laughs> ไปครับผมกลับบ้าน อุ้ยลายแห้งพี่น้องเอ้ยใส่นี่ ลายแห้งครับ ลายแห้งคักเด้อ ลายแบบคักๆเลยล่ะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ อยู่ผู้เดียวคนรออยู่นี่ เอ้า หลุด เอาบ่ได้หลุดบ่ได้หลุดนึกว่าหลุด โอ้ตัวใหญ่ โอ้จังสีนะไข่ ได้ใส่นี่ไข่ โอ้ผมก็นึกว่าหลุด นี่โอ้ แก้มมันเอาดีๆเลย ว้าตัวใหญ่ ไอ้ใส่นี่นะครับ ตัวใหญ่ กำลังสีเมื่อครับ ทางกลับบ้านเขาพอดี แก้วโอ้ตัวนี้ใหญ่ เอากลับบ้านครับผม ไม่ต้องแวะแล้วไป เจอกันที่บ้านเลยครับผม ถึงบ้านแล้วนะครับผม ปลาของเราวันนี้เนาะ โอ้โหเอานะครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วเด้อนะครับผมสรุปแล้ววันนี้ผมได้2 4 6 8ได้9แต้มเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะที่แรกก็นัดกันกับนาสุธา นาวิทย์แล้วก็นาวันไว้นะครับผมที่นี่พอนัดกันแล้ว แยกย้ายกันเข้าไม้ไม้ไปไม้มันเนาะนะครับอยู่ในระแวกเลย ราชศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อไปไปมามาป่ามันบ่พอแล้วครับป่านี้พอบ่พอป่าแล้วมันก็แตกไปอยู่ป่านี้ผมกันขี่รถเลาะไปเรื่อยเลาะไปเลาะมามาโผล่บางกะเจ็ดครับ <laughs> มาโผล่บางกะเจ็ดแล้วป่าก็ยังบ่มีครับปัจจุบันนี้อากาศมัน ร้อนแดดมันร้อนนะครับผมก็เลยเลื่อยกลับมาบ้านเลยนะไปพ้อป่าอยู่คลองเขื่อนนะครับไปพ้อป่าอยู่คลองเขื่อน มันโตมาไงนะครับเป็นพ่อมันโตมาไงแล้วผมก็เลยย้อนกลับขึ้นมาบ้าน ไปได้ป่าอยู่คลองบางขวัญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อครับป่าไอ้ ส่วนมากสิได้อยู่บางขวัญเด้อมื้อนี้เด้อนะครับผมบอกว่าหลายพี่น้องเอ้ยใส่ดีหลายแห้งครับนี่ ใส่นี่หลายแห้งครับหลายเลยล่ะแบบ โอ้โหเป็นร้อยอ่ะหลายร้อยอ่ะเป็นโอ้ย400-500ได้ครับผมหลายแห้งอยู่ดีก็คือผมตั้งใจยิ่งเอาแค่นี้เนาะก็คือเอาแค่พอกินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีนานา FC ท่านหนึ่งถามนะครับว่า น้าตัวเล็กๆขนาดนี้น้าเอาไปทำอะไรกินนะครับผมเอามาเฮ็ดแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมจะว่าเอามาตัดหัวแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นปลานิ่นไร้ก้างนะครับแล้วก็ตากแดดเดียวไว้ทอดครับ เอาใส่ตู้เย็นไว้ทอดนะครับสำหรับซุ่มมื้อนี้ผมก็เฮ็ดไว้แต่หนึ่งนะครับ โอ้ใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ อ่ะโอเคนะครับผมพอได้กินพอได้ยาครับไปกัน ทันได้ออกไม้กับพ่อ แต่คนพอได้ปิ้งอยู่พอได้แจกพอได้ กินพอได้ท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ยังมากมายเด้อพี่น้องนะครับก็เอาเสือไปฝากนะวันน้ำตัวนึงนะครับเพราะว่า ตอบแทนน้ำใจเพื่อนที่เพื่อนเอากล้องอันตัวนี้แหละครับอัน เมื่อคืนนะครับเพราะว่าผมลืมไว้เนาะมื้อนั้นเนาะลืมมัน มั่วตั้งแต่อันไปอยู่รถซอยหน้าวัดลบอยู่นะครับพอดีผมบ่ทันได้ออกจากไอ้เครือราชโลธรเพิ่นเก่ามาให้พอดีนะครับเพิ่น หน้าวัดก็โทรมาหาผมก็พอดีเอามาให้นะครับผมก็เลยตอบแทนน้ำใจหน้าเพิ่นก็เลยเอาเสื้อไอ้มันหมู่ให้ตัวนึงครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับสำหรับน้ำวันที่เอาของมาขึ้นเนาะรับมื้อนี้ครับผมยังมากมายนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขออยู่ดีมีแรงของผมก้องครับผมพบกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับสวัสดีครับ หลานพี่น้อง หลานคือเก่า
ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเลขผมก็ทำไว้แบบนี้เนาะทำให้เป็นไร้ก้างไว้เนาะ ตัวสวยๆก็จะทำแบบนี้ไว้นะครับ อันนี้เอาไว้ทอดก็ได้นึ่งก็ได้เนาะเอาไว้ต้มก็ได้เนาะถ้าเราจะต้มเราก็แบ่งครึ่งแล้วก็ต้มได้เลยเนาะส่วนนี้ก็เอาไว้ตากแดดนึ่งแล้วก็ทอดครับไว้ทอด สรุปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เนื้อสวยๆเลยพี่น้อง